มาเดี๋ยวพอมาเลย Happy birthday to you แม่เสียงเรียนก๊อฟนะพี่น้องครับ เจ๊อ้อมครับ จะบับจนเรื่องครับพี่น้อง พี่น้องดูนี่พี่น้องเอ้ย คน นี่เฮียก๊อฟครับเฮียก๊อฟ คนเดิมเพิ่มเติมที่ปรุงย้อยครับพี่น้อง มาครับมาครับป่าอุ้มพอแล้วแรง <laughs> นะพี่น้องเอ้ย
เปิดตรงไหน
พี่น้องเอ้ย ต้มเปียอะไรพี่น้อง สุดยอดสุดยอด ทีเด็ดทีเด็ด ต้มปลาไหล
หลาย กินครับหลาย มันยังบ่เมากินแล้วเว้าหลาย
มันเกิดครับพี่ครับมันมันเกิด มันเกิดครับพี่น้องมันเกิดครับเจ้าภาพ เรา เอาใส่ต้มปลาไหลบ่มีบ่ มามาพี่น้อง
น้องก็จำมากินเป็นหยัง
เป็นไง
งูกินอยู่ค่ะ